เคยสงสัยไหมครับ ทำไมสัตว์ตัวเล็กๆ หน้าตาน่ารัก ถึงกล้าปะทะกับงูพิษแบบไม่กลัวตาย ว่ากันว่าแม้แต่พิษงูที่สามารถทำให้หัวใจล้มเหลวภายในไม่กี่นาที กลับแทบไม่สามารถสังหารสัตว์ตัวเล็กๆ ตัวนี้ได้เลย และสัตว์ตัวจิ๋วที่ว่านี้ก็คือ พังพอนครับ หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่นักวิทยาศาสตร์ยกให้เป็นงานออกแบบระดับโหดของธรรมชาติ พังพอนเป็นสัตว์กินเนื้อขนาดเล็ก แต่ศัตรูคู่แค้นตลอดชีวิตของมันคืองูพิษครับ แถมไม่ใช่งูธรรมดาธรรมดา แต่เป็นงูเห่า งูพิษเขี้ยวพับ ที่พิษสามารถทำให้สัตว์ใหญ่ล้มได้ในไม่กี่อึดใจสำหรับสัตว์ทั่วไป โดนกัดทีเดียวเท่ากับจบชีวิตครับ แต่ความลึกลับเริ่มตรงนี้ครับ พังพอนโดนกัดจริง เจ็บจริง ล้มจริง บางตัวถึงขั้นนอนนิ่งเหมือนจะไม่รอด แต่ไม่กี่นาทีถัดมา มันลุกขึ้นมาใหม่ แล้วกลับไปสู้ต่อแบบไม่สนโลก โอ้โห นี่มันไม่ใช่ความฟลุกแล้วครับ เหตุผลสำคัญอยู่ลึกถึงระดับโมเลกุลเลยครับ พิษงูส่วนใหญ่ โดยเฉพาะงูเห่า จะมีสารกลุ่มที่เรียกว่าอัลฟานิวโรท็อกซิน หน้าที่ของมันคือไปจับกับตัวรับสัญญาณอะซิติลโคลีนในระบบประสาท เมื่อจับได้เมื่อไหร่ กล้ามเนื้อจะหยุดทำงานทันที หายใจไม่ได้และเสียชีวิตครับ แต่สำหรับในพังพอน ตัวรับสัญญาณประสาทชนิดเดียวกันนี้ กลับมีโครงสร้างที่กลายพันธุ์เล็กน้อย จนพิษงูจับได้ไม่เต็มที่ พูดง่ายๆ คือ พิษมาถึงประตูแล้ว แต่ไขกุญแจผิดดอก เข้าไปสั่งงานร่างกายไม่ได้ครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในเลือดของพังพอนยังพบโปรตีนและสารยับยั้งบางชนิด ที่ช่วยลดฤทธิ์พิษงูในกระแสเลือดลงอีกชั้นหนึ่ง แม้พิษจะเข้าสู่ร่างกาย แต่ผลกระทบจะช้าลง อ่อนแรงลง พอให้พังพอนมีเวลาจัดการงูให้จบก่อนครับ และนี่คือจุดที่หลายคนเข้าใจผิดครับ พังพอนไม่ได้อมตะ มันยังเจ็บ ยังมึน ยังมีโอกาสตุย ถ้าโดนกัดซ้ำๆ หรือโดนพิษในปริมาณสูง แต่ความต่างคือ สัตว์อื่นโดนกัดเท่ากับระบบประสาทดับทันที แต่พังพอนโดนกัดเท่ากับยังมีเวลาสวนกลับครับ โอ้โห นี่มันสาย fighter โดยกำเนิดชัดๆ ยิ่งไปกว่านั้น นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังนำโครงสร้างตัวรับประสาทของพังพอนไปศึกษาเพื่อพัฒนายาต้านพิษงูในมนุษย์ หวังสร้างยาที่ไม่ใช่แค่ล้างพิษ แต่ป้องกันพิษไม่ให้จับระบบประสาทตั้งแต่แรก ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จอาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์การรักษาผู้ถูกงูกัดไปตลอดกาลธรรมชาติเหมือนจะกระซิบกับเราว่า บางครั้งความลับที่โหดและฉลาดที่สุด ไม่ได้อยู่ในสัตว์ตัวใหญ่ แต่อยู่ในนักสู้ตัวเล็กที่เราเคยมองข้ามไปครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้ามนุษย์มีความสามารถต้านพิษแบบพังพอน โลกเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าพังพอนคือสุดยอดนักสู้แห่งวิวัฒนาการ หรือเป็นผลงานชิ้นเอกของธรรมชาติ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ